เรื่องของการเมืองเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องใส่ใจ เพราะมันอยู่ในทุกเรื่องทุกวงการอยู่ใกล้ตัวของเรา เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าชีวิตประจำวันของพวกเรานั้น การเมืองมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับคลิปนี้โอติ่งเลยให้ทุกคนนั้นอินกับเรื่องการเมืองมากยิ่งขึ้น เลยจะมาแนะนำ สิบ ซีรีส์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเมืองแบบเน้นๆ และเราสามารถหารับชมกันได้ไม่ยากในสตรีมมิ่งแบบถูกลิขสิทธิ์ ซึ่งเราจะเล่าแบบกระชับกระชับไม่สปอยจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย ก่อนจะไปรับชม ก็อยากจะฝากพี่น้องชาวไทย ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ ประเทศของเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ซึ่งมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากไม่มีประชาชนทุกๆท่านที่รับชมอยู่นี้ เลือกพรรคที่ชอบกาเบอร์สสที่ใช่ และลงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญกันด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องแรกที่จะมาป้ายยาทุกคนไปดูก็คือ Queenmaker ฉันจะปั้นราชินี ซีรีส์จาก Netflix เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่กระแสร้อนแรงมากในตอนนั้น เพราะมาช่วงใกล้เลือกตั้งครั้งก่อนพอดี ซึ่งเรื่องนี้จะนำมาโดยตัวแม่อย่างคิมฮีแอและมุนโซรี พร้อมด้วยนักแสดงตัวท็อปของวงการอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นริวซูยอง ซออีซุก จินคยอง คิมแทฮุน และอีคยองยอง โดยเป็นเรื่องราวของฮวังโดฮี ผู้จัดการทั่วไปของทีมวางแผนกลยุทธ์จากอึนซองกรุ๊ป บริษัทยักษ์ใหญ่ของเกาหลี เธอมีความสามารถในการจัดการกับความคิดเห็นสาธารณชนได้เป็นอย่างดี และได้คอยดูแลคดีความต่างๆ ที่สร้างปัญหาให้กับบริษัท จนเธอได้รับความไว้วางใจเป็นอย่างสูงจากประธานใหญ่ซนยองชิม ทางด้านของโอกยองซุก เธอเป็นทนายความด้านสิทธิมนุษยชน ซึ่งได้ต่อต้านอึนซองกรุ๊ป และช่วยเหลือบรรดาแรงงาน รวมถึงพนักงานที่ไม่รับความเป็นธรรมจากการจ้างงานฮวังโดฮีได้เข้ามาช่วยเหลือเธออยู่เบื้องหลัง เพื่อให้เธอกลายเป็นนายกเทศมนตรีของกรุงโซลให้ได้ โอกยองซุกจึงตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้ง โดยมีเป้าหมายคือเพื่อต่อสู้ช่วยเหลือคนที่อ่อนแอ แม้ว่าเส้นทางก่อนการเลือกตั้งทั้งสองจะเจอกับอุปสรรคมากมายและทะเลาะกันโดยความคิดเห็นที่แตกต่าง แต่เป้าหมายของทั้งสองคนก็มีเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือการให้โอคยองซุกเป็นนายกเทศมนตรีกรุงโซลให้จงได้ เรื่องราวของ Queenmaker ฉันจะปั้นราชินีเป็นยังไงนั้น ซีรีส์เรื่องนี้ตีแผ่เรื่องราววงการการเมืองได้ดีแค่ไหน รับชมทั้งหมด สิบสอง ตอนรวดทั้งพากย์ไทยและซับไทยได้ทาง Netflix เท่านั้น เรื่องต่อมา Into the Ring หรืออีกชื่อคือ Memorials ซีรีส์การเมืองโรแมนติกคอมเมดี้เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ได้นานะมาประกบคู่กับพักซองฮุน เรื่องราวเล่าถึงกูเซราหญิงสาวที่โชคชะตาเล่นตลกกับเธอเหลือเกิน เมื่อเธอต้องตกงานและมีหนี้สินมากมายจากปัญหาครอบครัว แต่ตัวของเธอมีนิสัยชอบร้องเรียนและทนไม่ได้กับความไม่เป็นธรรม แม้ว่าเซราจะยังไม่มีงานประจำทำ แต่เธอก็หาเลี้ยงชีพด้วยการทำงานพาร์ทไทม์พร้อมกับคอยเป็นนักร้อง ยื่นเรื่องร้องเรียนต่างๆ กับหน่วยงานของรัฐ ซึ่งเธอได้ใช้นามแฝงว่าผีเสื้อกลางคืน เพื่อเป็นการช่วยเหลือปัญหาของบรรดาชาวบ้าน ทำให้เธอมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในเขตมาวอนที่เธออาศัยอยู่ การร้องเรียนของเธอทำให้เธอพัวพันกับผู้ชายคนหนึ่ง นั่นก็คือ ซอกงมยองข้าราชการระดับ ห้า น้องใหม่ของเขตมาวอน เขาเป็นคนยึดมั่นในหลักการ และมักทำงานได้ดีเสมอ แต่ว่าคนอื่นกลับไม่ค่อยชอบบุคลิกที่แสนเย็นชา ความตรงไปตรงมา และไม่เป็นมิตรของเขา เวลาต่อมากูเซราตัดสินใจลงสมัครชิงตำแหน่งสมาชิกสภาเขต หลังจากได้เห็นโฆษณาว่าจะมีรายได้ถึง ห้าสิบ ล้านวอน จากการทำงานแค่ เก้าสิบ วัน ซึ่งนี่เป็นโอกาสสำคัญที่เธอจะได้ใช้หนี้ครอบครัว พร้อมกับทำงานที่เธอถนัด นั่นคือเป็นตัวแทนของเขตในฐานะนักการเมือง ซีรีส์เรื่องนี้นั้นแม้จะเป็นแนวรอมคอม แต่ก็ใส่เรื่องการเมืองเข้ามาได้อย่างลงตัว และสื่อว่าการเมืองนั้นเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแค่ไหน น่าเสียดายที่เรื่องนี้เคยมีลิขสิทธิ์ทาง Prime Video Viu และ Netflix ถ้าอยากจะหาดูต้องไปหาดูในช่องทางธรรมชาติอื่นๆนะครับ มีทั้งหมด สิบหก ตอน เรื่องต่อมา Chief of Staff หรือชื่อไทย มือขวา ซีรีส์การเมืองสุดเข้มข้น เล่าเรื่องราวของบรรดามือขวา ซึ่งเป็นผู้ช่วยที่อยู่เบื้องหลังเกมการเมือง นำมาโดยการแสดงนำของอีจองแจ และชินมินอา พร้อมสมทบด้วยนักแสดงมือดีอีกมากมาย เรื่องราวนำมาโดยจางแทจุน หัวหน้าทีมนักร่างกฎหมาย ซึ่งจบการศึกษาโดยผลการเรียนอันดับหนึ่ง จากมหาวิทยาลัยตำรวจแห่งชาติ และเริ่มต้นทำงานในฐานะตำรวจสายสื่อ แต่ด้วยความทะเยอทะยานของเขาทำให้แทจุนเลือกเบนเข็มมาในสายการเมืองในตำแหน่งผู้ช่วยของสมาชิกวุฒิสภาส่งฮีซอบ จางแทจุนเป็นคนฉลาดมีสัญชาตญาณที่ดี และมีทักษะในการตัดสินใจ มุ่งมั่น พร้อมจะเอาชนะ ส่วนอีกหนึ่งตัวละครสำคัญ คังซอนยอง เธอเป็นอดีตทนายความ และพิธีกรรายการทีวี ที่ปัจจุบันผันตัวมาเล่นการเมือง เป็นหนึ่งในสสเป็นโฆษกประจำพรรคอีกด้วย เธอเป็นหญิงสาวที่ฉลาด ไหวพริบดี แน่วแน่ และเด็ดเดี่ยว เธอมุ่งมั่นจะทำงานต่อสู้เพื่อบทบาทผู้หญิง ทำให้เธอได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จากประชาชนเพศหญิง จางแทจุนกับคิมซอนยอง แม้จะอยู่คนละขั้วการเมือง แต่ทั้งคู่กำลังแอบคบหากันอยู่แบบลับๆ และต่างทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถในฐานะฝ่ายการเมืองของตัวเอง เรื่องราวของเรื่องนี้เป็นยังไงนั้น จะดุเดือดเข้มข้นแค่ไหน ใครที่ชอบซีรีส์สุดเข้มข้นกับเบื้องหลังเกมการเมืองต้องห้ามพลาดเรื่องนี้ รับชมได้ทาง Netflix มีทั้งหมด สิบ ตอนจบ เรื่องต่อมา Designated Survivor sixty Days หกสิบ วันชี้ชะตา ซีรีส์เมื่อปี สองพันสิบเก้า ซึ่งรีเมคมาจากเวอร์ชั่นของอเมริกันที่นำแสดงโดยคีเฟอร์ ซัตเทอร์แลนด์ โดยเวอร์ชันเกาหลีนำมาดัดแปลงเนื้อหาให้เข้ากับบริบทสังคมเกาหลี พร้อมกับได้แสดงคุณภาพหลายคนมารับบทนำไม่ว่าจะเป็นจีจินฮี อีจุนฮยอก ฮอจุนโฮ คังฮันนา คิมกิวรี ซนซอกกู และแบจองอก เรื่องราวนำมาโดยพักมูจิน รัฐมนตรีกระทรวงสิ่งแวดล้อม เขาเพิ่งยื่นใบลาออกจากตำแหน่งได้เพียงแค่วันเดียว ก็ได้เกิดเหตุการณ์สุดสลดที่พลิกผันชีวิตเมื่อเกิดเหตุระเบิดในระหว่างการประชุมสภา เป็นเหตุให้คณะรัฐมนตรีเสียชีวิตทั้งหมด และด้วยเหตุนี้เองทำให้เขาถูกแต่งตั้งเป็นรักษาการประธานาธิบดีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเขามีเวลาทั้งหมด หกสิบ วันในการตามล่าหาความจริง เบื้องหลังเหตุวินาศกรรมครั้งนี้ ซึ่งในการรับหน้าที่นี้ พักมูจินต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆและอีกสารพัดปัญหาเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องนี้จะเป็นยังไงนั้นรับชมกันได้ทาง Netflix มีทั้งหมด สิบหก ตอนจบเรื่องต่อมา The Last Empress หรือ An Empress Dignity จักรพรรดินีพลิกบัลลังก์ซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวสมมุติของประเทศเกาหลีซึ่งยังปกครองด้วยระบอบกษัตริย์และนำมาโดยนักแสดงนำคุณภาพจางนาราชเวจินฮยอกชินซองรกและอีเอริยาเรื่องราวขององค์จักรพรรดิอีฮยอกกษัตริย์ที่มีภาพลักษณ์แสนดูดีอบอุ่นและเป็นที่รักของประชาชนแต่ทว่าตัวตนที่แท้จริงของเขานั้นกลับคนละเรื่องอย่างสิ้นเชิงในอีกด้านหนึ่งก็มีหญิงสาวชื่อว่าโอซันนี่เธอเป็นนักแสดงละครเวทีที่ชื่นชอบในตัวของจักรพรรดิและเป็นแฟนคลับตัวยงของเขาแต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันทำให้อีฮยอกตัดสินใจหลอกใช้โอซันนี่และได้แต่งงานกันเพื่อเป็นการปิดบังความผิดของตัวเขาเองโอซันนี่จึงได้เข้ามาใช้ชีวิตในวังหลวงในฐานะจักรพรรดินีซึ่งณวังหลวงแห่งนี้เองเธอก็ต้องเจอกับอุปสรรคและความจริงมากขึ้นเรื่อยๆแต่การอยู่ในวังแห่งนี้เธอไม่ได้สู้เพียงลำพังเพราะว่ายังมีนาวังชิกชายหนุ่มร่างใหญ่ที่มีความแค้นต่อมินยูราผู้ช่วยส่วนตัวขององค์จักรพรรดิทำให้เขาตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองจนได้มาเป็นองครักษ์ประจำสำนักพระราชวังและได้คอยช่วยเหลือโอซันนี่อยู่เบื้องหลังสำหรับเรื่องนี้แม้จะไม่ได้อิงตามการปกครองแบบยุคสมัยปัจจุบันของเกาหลีแต่ก็ได้ feeling ที่มีความคล้ายคลึงกับซีรีส์ย้อนยุคหลายๆเรื่องที่ทั้งสนุกเข้มข้นมีเรื่องราวดราม่าหักมุมตลอดทั้งเรื่องไม่ว่าจะเป็นการแข่งแย่งชิงอำนาจการแก้แค้นและประเด็นทางการเมืองเรื่องราวของเรื่องจะเป็นยังไงหาดูเรื่องนี้ได้ทาง Netflix และ Viu ที่มีพากย์ไทยกับภาคภาษาอื่นๆด้วยโอติ่งการันตีว่าเรื่องนี้สนุกมากเรื่องต่อมา My Fellow Citizens สอสอแสบสะบัดช่อซีรีส์ช่อง เค บี เอส ทู นำแสดงโดยชเวซีวอน อียูยอง คิมมินจอง แทอินโฮ และคิมอึยซอง เล่าเรื่องราววุ่นๆ เมื่อยังจองกุกนักต้มตุ๋นมือโปรที่สืบทอดเชื้อสายมาจากตระกูลมิจฉาชีพ เขาไม่เคยถูกจับได้แม้แต่ครั้งเดียว แต่ว่าดันดวงซวย ถูกแฟนสาวเชิดเงินแต่งงานไป ในคืนที่เขากำลัง hurt อย่างหนัก เขาได้พบกับคิมมียอง หญิงสาวที่กำลังอกหักมาเหมือนกัน ทั้งคู่ถูกชะตากันอย่างแรง จนตกลงแต่งงานกันทันที ความพีคของเรื่องคือ จองกุกไม่กล้าบอกมียองว่าเป็นนักต้มตุ๋นเลยโกหกไปว่าทำธุรกิจส่วนตัว ส่วนมียองก็ไม่กล้าบอกจองกุกว่าเธอเป็นตำรวจสายสืบ เพราะกลัวว่าจะลงเอยแบบรักครั้งก่อน ความซวยของเรื่องมาเยือนเมื่ออดีตเจ้าพ่อเงินกู้ ที่จองกุกเคยไปต้มตุ๋นไว้เสียชีวิต ลูกสาวของเจ้าพ่อพักฮูจาจึงกลับมาแก้แค้น แต่แทนที่จะฆ่าเขาทิ้ง เธอเห็นหน่วยก้านของจองกุกดูใช้ได้ จึงบังคับให้เขาไปลงสมัครเลือกตั้งเป็นสส เพื่อเข้าไปแก้กฎหมายที่เอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจของเธอ จากคนหลอกลวงสู่เส้นทางของการเป็นคนของประชาชน จองกุกต้องใช้ทักษะการกะล่อนและการพูดโน้มน้าวที่ใช้ต้มตุ๋นมาทั้งชีวิตมาใช้ในการหาเสียงจนกลายเป็นว่าเขากลายเป็นนักการเมืองที่พูดจาโดนใจชาวบ้านยิ่งกว่านักการเมืองอาชีพบางคนเสียอีก เรื่องราวบทสรุปของอดีตนักต้มตุ๋นที่ต้องลงการเมืองจะจบลงยังไง ใครชอบแนว comedy การเมืองเสียดสีสังคมต้องห้ามพลาดเรื่องนี้ น่าเสียดายที่เรื่องนี้เคยมีลิขสิทธิ์ทาง Prime Video และ Netflix ถ้าอยากจะหาดูต้องไปหาดูในช่องทางธรรมชาติอื่นๆนะครับ เรื่องต่อมา The Whirlwind แผนพลิกอำนาจ ซีรีส์ original ของ Netflix ที่จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นำแสดงโดยคิมฮีแอพร้อมกับนักแสดงระดับตัวพ่อซอลคยองกู เรื่องราวการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองนำมาโดยพักดงโฮ นายกรัฐมนตรีผู้ตรงฉิน เขาตัดสินใจกระทำการที่สั่นสะเทือนทำเนียบประธานาธิบดีโดยการพยายามสังหารประธานาธิบดี เขาต้องการลงโทษผู้นำประเทศที่เป็นนักการเมืองโกงกินและทำการคอร์รัปชันโดยสมรู้ร่วมคิดกับบรรดาบริษัทตระกูลใหญ่ที่มีอำนาจหรือกลุ่มแชโบแม้ว่าจะเป็นวิธีการที่อุกอาจก็ตาม ทางด้านของจองซูจิน รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ เธอเป็นหญิงสาวผู้ทะเยอทะยานและชาญฉลาด ซูจินยืนอยู่คนละขั้วกับพักดงโฮอย่างชัดเจน เธอพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางไม่ให้เขาขึ้นสู่อำนาจ และเพื่อปกป้องฐานอำนาจเดิมของเธอเอาไว้ เพราะว่าเธอพัวพันกับการคอร์รัปชัน ซีรีส์เล่าเรื่องได้เร็วมาก สมชื่อเรื่อง Whirlwind ที่แปลว่าพายุหมุน บรรยากาศจะมีความกดดันและตึงเครียดตลอดเวลา ความขัดแย้ง สงครามการเมืองสุดดุเดือดจะลงเอยยังไง ใครที่ชอบดูซีรีส์การเมืองที่มีความเข้มข้นไม่ควรพลาดเรื่องนี้ รับชมทั้งภาคไทยและซับไทยได้ทาง Netflix มีทั้งหมด สิบสอง ตอนจบ
หัวหน้าพรรคชางชิกเบอร์สองตลอดกาล
ไอ้เวรนี่
แคนดิเดตที่ดูมีแววมาถึง สิบห้า ปี แต่ท่านกลับไม่เคยชนะการเลือกตั้งใหญ่เลยสักครั้งเดียว
เรื่องต่อมา Uncle Samsik ซีรีส์ original ของ Disney Plus ที่ทุ่มทุนสร้างกว่า สี่หมื่น ล้านวอน โดยจะได้ซงคังโฮมารับบทนำในซีรีส์เป็นครั้งแรก พร้อมสมทบด้วยนักแสดงมือดีอีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นบยอนโยฮัน อีคยูฮยอง จินกีจู ซอฮยอนอู โอซึงฮุน จูจินโม ทิฟฟานี่ยัง และยูแจมยอง โดยเรื่องนี้เล่าถึงยุคหลังสงครามเกาหลีในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นช่วงที่บ้านเมืองเต็มไปด้วยความอดอยากและการแสวงหาอำนาจทางการเมือง เรื่องราวเล่าผ่านตัวละครพักดูชิล หรือที่ทุกคนเรียกเขาว่าลุงซัมชิก เขาเป็นนักจัดการหลังบ้านผู้มีอิทธิพลมืดสามารถเนรมิตได้ทุกอย่าง โดยมีคติประจำใจว่าต่อให้เกิดสงคราม ทุกคนก็ต้องได้กินข้าวครบสามมื้อ โดยฉายาซัมชิกก็แปลว่าสามมื้อนั่นเอง จุดเปลี่ยนเริ่มต้นขึ้น เมื่อเขาได้พบกับคิมซาน นักเรียนนอกไฟแรงที่เรียนจบจากโรงเรียนนายร้อย ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา เขามีความฝันอยากเปลี่ยนแปลงเกาหลีใต้ ให้กลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมที่รุ่งเรือง แต่คิมซานก็ต้องติดลมอยู่กับระบบราชการที่มีการทุจริตคอร์รัปชัน ลุงซัมชิกได้มองเห็นความทะเยอทะยานในตัวของคิมซาน จึงเสนอตัวเป็นคนดูแล และวางแผนทุกอย่างให้กับเขา เพื่อให้คิมซานขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของอำนาจ โดยเป้าหมายแฝงก็คือการสร้างอาณาจักรที่ทั้งคู่วาดฝันไว้ร่วมกัน เรื่องนี้จะมีความดราม่าเข้มข้น อิงประวัติศาสตร์ และตึงเครียดพอสมควร บทพูดมีความหมายแฝงเยอะ หลายคนอาจจะไม่ชอบ และกระแสไม่ค่อยมีเท่าไหร่ในไทย แต่ใครเป็นสายชอบดูการวางกลยุทธ์ การวางแผน ดำเนินเรื่องแบบค่อยเป็นค่อยไป ก็ขอแนะนำเรื่องนี้เลย รับชมได้ทาง Disney Plus Hotstar เท่านั้น เรื่องต่อมา Tempest อีกหนึ่งซีรีส์จาก Disney Plus Hotstar ที่ปล่อยออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า นำแสดงโดยจอนจีฮยอนประกบคู่กับคังดงวอน นอกจากคู่นักแสดงนำแล้ว ยังสมทบด้วยนักแสดงดีกรีฮอลลีวูดอย่างจอห์นโช นักแสดงชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลี รวมถึงจะได้นักแสดงสมทบมือดี ไม่ว่าจะเป็นคิมแฮซุก อีมีซุก พักแฮจุน โอจองเซ อีซังฮี ยูจงฮยอก ยูแจมยอง และวอนจีอัน ร่วมแสดงด้วย เรื่องราวนำมาโดยซอมุนจู อดีตเอกอัครราชทูต สหรัฐอเมริกา ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ เธอต้องเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ลอบสังหาร สามีของเธอ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เธอออกตามหาความจริงว่าใครอยู่เบื้องหลัง แต่การสืบสวนของเธอนั้นกลับเต็มไปด้วยอันตรายและอุปสรรคมากมาย ซึ่งเธอตัดสินใจครั้งใหญ่ในการลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี เพื่อสืบสานเจตนารมณ์ของสามี ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียด เธอได้พบกับแพ็กซันโฮ อดีตทหารรับจ้างที่เต็มไปด้วยปริศนา เขาปรากฏตัวขึ้นเพื่อปกป้องเธอ แต่เบื้องหลังการกระทำของเขานั้นกลับเต็มไปด้วยความลับที่ไม่มีใครล่วงรู้ ทั้งสองคนร่วมมือกันเพื่อจะเปิดโปงความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการลอบสังหาร ซึ่งอาจสั่นคลอนความมั่นคงของคาบสมุทรเกาหลี และมันก็อาจเชื่อมโยงไปถึงทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกา รับชมเรื่องนี้กันได้ทาง Disney Plus Hotstar ทั้งภาคไทยและซับไทย มีทั้งหมด แปด ตอนจบ เรื่องต่อมา First Lady สตรีหมายเลขหนึ่ง ซีรีส์จากช่อง เอ็ม บี เอ็น นำแสดงโดยยูจิง จีฮยอนอู และอีมินยอง เรื่องราวของฮยอนมินชอล เขาเติบโตขึ้นที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า และต้องใช้ชีวิตแบบปากกัดตีนถีบ แต่ด้วยความเชื่อมั่นและความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ในที่สุดเขาก้าวขึ้นมาสู่จุดสูงสุดในตำแหน่งประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ได้ ภรรยาของเขาคือชาซูยอน เธอกำลังรอคอยที่ได้เป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง ซึ่งก็เหลือเวลาแค่ หกสิบเจ็ด วันก่อนพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่ง แต่ทว่ามินชอลได้ขอหย่ากับซูยอนอย่างกระทันหัน เมื่อวันสาบานตนใกล้เข้ามา แผนการสมคบคิดทางการเมืองและความลับของครอบครัวก็ได้ถูกเปิดเผยท่ามกลางความขัดแย้งอันน่าอึดอัดระหว่างฮยอนมินชอลและชาซูยอน โดยสามารถรับชมเรื่องนี้ทาง Netflix มีทั้งหมด สิบสอง ตอนจบ เรื่องต่อมา Made in Korea ซีรีส์แนวดราม่า แอคชั่น การเมือง ที่นำมาโดยสองนักแสดงรุ่นใหญ่ฮยอนบินกับจองอูซอง พร้อมสมทบด้วยนักแสดงมือดีอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นอูโดฮวาน โจยอจอง ซออึนซู วอนจีอัน จองซองอิล คังกิวอู โนแจวอน พักยงอู และลิลลี่แฟรงกี้ เรื่องราว setting ในช่วงทศวรรษ หนึ่ง พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้ท่ามกลางความวุ่นวายของบ้านเมือง เนื้อหาของเรื่องจะโฟกัสไปที่เหตุการณ์สำคัญที่นำมาเล่าใหม่ผ่านตัวละครสองขั้วอำนาจ คนแรกคือแบ็กกีแท เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองผู้ทะเยอทะยานในอำนาจและความมั่งคั่ง อีกหนึ่งคนคือจางกอนยอง อัยการผู้ยึดมั่นในอุดมการณ์และมีความดุดันเปรียบเสมือนกับสุนัขล่าเนื้อที่กัดไม่ปล่อย โดยเฉพาะเมื่อเขาต้องเผชิญกับอำนาจมืดหรือคนที่พยายามทำลายระบบระเบียบสังคม ซีรีส์จะถ่ายทอดภาพของการสร้างชาติผ่านการชิงไหวชิงพริบระหว่างฟากฝั่งหน่วยข่าวกรองที่แอบดีลงานกับกลุ่มทุนเทาและฝั่งอัยการน้ำดีที่พยายามหยุดยั้งเรื่องนี้และเอาผิดให้จงได้ โดยฉากหลังของเรื่องจะมีการอิงจากเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เกาหลีด้วย ซึ่งเรื่องนี้มีทั้งหมด สอง ซีซั่น ซีซั่นที่ หนึ่ง มี หก ตอน รับชมได้แล้วทาง Disney Plus Hotstar ทั้งภาคไทยและซับไทย ส่วนซีซั่นสอง อีก หก ตอน รอติดตามกันได้ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ เรื่องสุดท้ายแถมอีกหนึ่งเรื่อง I Am a Running Mate เกมชิงโหวต ซีรีส์วัยรุ่นวัยเรียนจากทีบิงที่จะเปลี่ยนจากเกมการเมืองแบบผู้ใหญ่มาในรั้วโรงเรียน เรื่องนี้นำแสดงโดยดาวรุ่งมาแรงหลายคน ไม่ว่าจะเป็นยุนฮยอนซู อีจองชิก ชเวอูซอง คิมจีอู ฮงฮวายอน และอีบงจุน นอกจากนี้เรื่องนี้ยังได้ถูกเลือกให้ไปเข้าร่วมฉายณเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานครั้งที่ ยี่สิบแปด ด้วย และเรื่องนี้จะได้ฮันจินวอนผู้ร่วมเขียนบทเรื่อง Parasite มาเป็นโปรดิวเซอร์อีกด้วย เรื่องราวของโนเซฮุน นักเรียนดีเด่นที่เรียนเก่งเกรดดี แต่เกิดเหตุการณ์โชคร้ายบนรถบัสทำให้เขาได้รับฉายาที่น่าอับอาย เวลาต่อมายังวอนแดหัวหน้าคณะนักร้องประสานเสียงได้มาขอให้เขามาเป็นผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งสภานักเรียนที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ เพื่อเป็นการฟื้นฟูภาพลักษณ์ของตัวเอง เซฮุนจึงตอบตกลง แต่กลับพบว่าเขาเป็นผู้ช่วยหาเสียงคนที่ สิบสอง ของวอนแด เซฮุนยังได้รู้ความจริงเบื้องหลังเรื่องอื่นๆของวอนแดทำให้เซฮุนตัดสินใจไปร่วมมือกับควักซังฮยอนผู้สมัครอีกหนึ่งคน ซังฮยอนเป็นเด็กหนุ่มรูปร่างทะมัดทะแมงมีความเท่และอัธยาศัยดี รู้จักเพื่อนๆหลายคน นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งในสภานักเรียน สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางวิวมีทั้งหมด แปด ตอนจบ เป็นไงบ้างครับกับ สิบ เรื่องที่เราแนะนำในคลิปนี้ เราอาจจะไม่ได้พูดถึงในบางเรื่อง สำหรับใครที่อยากแนะนำเพิ่มเติมเรื่องไหนอีก คอมเมนต์บอกพวกเรากันได้ สุดท้ายนี้อยากฝากผู้ชมทุกคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ของท่าน เลือกคนและเลือกพรรคที่ท่านคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงประเทศให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้อย่าลืมลงประชามติกาเห็นชอบการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน อันยอง